ข้าวยากหมากแพง วงจรปิดจับภาพ หนุ่มย่องขโมยเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และเครื่องปรุง ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง โพสต์คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด พร้อมข้อความว่า โจรช่วงนี้ข้าวยากหมากแพง ระมัดระวังโจรกันด้วยนะคะ คงทำได้แค่โพสต์ลง Facebook เตือนเพื่อนๆนะคะ ให้ระวังกันเองด้วย เพราะแจ้งความกับตำรวจ ไม่มีการมาตรวจสอบใดๆทั้งสิ้น แถมบอกให้เราไปหาชื่อนามสกุลคนร้ายมาให้ด้วย จะบ้าไปแล้ว ใครคุ้นหน้าคุ้นตาช่วยแจ้งมาใน inbox ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปวิดีโอดังกล่าว ปรากฏภาพชายฉกรรจ์จำนวนหนึ่งคน อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี รูปร่างสันทัด ค่อนข้างท้วม เดินเข้ามาด้านหน้าร้านจำนวน สาม รอบ โดยรอบแรกไม่ใส่เสื้อ สวมกางเกงขาสั้น เดินมาดูลาดเลา รอบที่สองใส่เสื้อยืดแขนสั้น สวมกางเกงขาสั้น และสะพายกระเป๋าคล้องคอ เดินมาหิ้วถุงขนาดใหญ่ ที่ใส่ซองเครื่องปรุงรสบะหมี่จำนวน สองร้อย ซองไป ส่วนรอบที่สามมาแบกกล่องขนาดใหญ่ที่ใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปจำนวนหนึ่งกล่อง รวมมูลค่าประมาณ สามพัน บาทไป ณ ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสี่ศูนย์ หมู่ หก ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ สอง ชั้น อยู่หน้าตลาดสดหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ ซึ่งเปิดเป็นร้านโชห่วยและขายของชำ จำหน่ายสินค้าประเภทอาหารแห้งและอาหารสด อาทิ ลูกชิ้น ฮอทดอก ไส้กรอก ชนิดต่างๆ รวมทั้งเส้นบะหมี่ เส้นก๋วยเตี๋ยว และเครื่องปรุงรสใส่น้ำก๋วยเตี๋ยว สำหรับร้านที่ทำก๋วยเตี๋ยวขายโดยตรง พบนายสิทธิเดชทับมีบุญ อายุ สี่สิบ ปี และนางสิริพรทับมีบุญ อายุ สามสิบเจ็ด ปี สองสามีภรรยาของร้าน และเป็นเจ้าของ Facebook ดังกล่าว โดยนายสิทธิเดชได้กล่าวว่าภาพจากกล้องวงจรปิด เห็นคนร้ายไม่ใส่เสื้อมาวนดูของแล้วก็เดินออกไป พออีกประมาณ ห้า นาทีกลับมา สวมเสื้อและสะพายกระเป๋า และได้ขนของไปสองรอบ เป็นบะหมี่สำเร็จรูปกล่องใหญ่ และเครื่องต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวกล่องใหญ่ ของเพิ่งหายไปเป็นครั้งแรก ทั้งที่รถมาส่งและวางไว้แบบนี้มากกว่า สิบ ปี ไม่เคยหาย สาเหตุน่าจะเกิดจากช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ทำให้มีโจรเยอะ ไปแจ้งความที่สภ.หนองไผ่ พร้อมมอบไฟล์วิดีโอจากกล้องวงจรปิด ที่บันทึกภาพขณะที่ถูกขโมยของ ซึ่งร้อยเวรได้ให้ตนไปสอบถามชื่อ และนามสกุลของคนร้ายมาให้ เนื่องจากคนร้ายรายนี้ เคยเป็นคนงานอยู่ที่ร้านค้าในตลาด ไปแจ้งความตั้งแต่ตอนเช้าของวันที่ สิบสาม เหตุเกิดขึ้นวันที่ สิบสอง ผ่านมาหลายวันแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่มาดูที่เกิดเหตุ เพียงแต่บอกให้ตนไปหาชื่อและนามสกุลของคนร้ายมาให้ ถ้าเป็นแบบนี้เราคงต้องดูแลตัวเอง และไปจับคนร้ายเองน่าจะง่ายกว่า ด้านนางสิริพรกล่าวว่า ช่วงนี้ต้องรีบเก็บของเข้าบ้าน และระวังตัวมากขึ้น และให้คนที่มาส่งของโทรแจ้งเราก่อน เพื่อที่จะรีบมาเก็บของเข้าบ้าน โดยปกติเมื่อก่อนรถมาส่งของก็จะกองไว้ที่หน้าร้าน แล้วตอนเช้าประมาณตีสองเราก็จะไปเปิดร้านมาเก็บของ แต่ตอนนี้ต้องลำบากขึ้น ถ้ารถมาส่งของตอนเที่ยงคืน ก็ต้องออกมาเก็บของ หรือถ้าหากมาตอนตีหนึ่งก็ต้องออกมาเก็บของ เราขายของมาเกือบ ยี่สิบ ปี ไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้มาก่อน น่าจะเกิดจากเศรษฐกิจไม่ดี ช่วงนี้ผู้คนลำบากกันมาก ไม่มีเงินใช้ ดูจากที่เราขายของก็ขายไม่ดีเหมือนก่อน ก็อยากฝากตำรวจให้ดูแลประชาชนให้มากกว่านี้ ไม่มองว่าเป็นคดีเล็กๆก็ไม่มาดูแลกัน